ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนทุ่งเจริญพัฒนา ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลหนองแปน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน แปดสิบเก้า คน บุคลากรสายบริหาร หนึ่ง คน มีข้าราชการครู ห้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หก คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบห้า คน บริหารงานโดย นางยุวดีแสงจันทร์ บริหารงานพัฒนาสถานศึกษาตามวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนทุ่งเจริญพัฒนา มีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพ ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โดยครูมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วม และน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาบริหารจัดการศึกษา จากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล พบว่านักเรียนอ่านออกเขียนได้ ยังอยู่ในระดับน้อยมาก จากเหตุผลดังกล่าวมา จึงเป็นเหตุให้โรงเรียนได้พัฒนาสถานศึกษา ในรูปแบบการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานตามกระบวน พี ดี ซี เอ การมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้างสรรค์ เพื่อความมั่นคง และยั่งยืน ด้วยความร่วมมือของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน สู่การดำเนินงานพัฒนาสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจำแนกเป็น ห้า ด้าน มีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านนโยบาย มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาขับเคลื่อนในสถานศึกษา และบูรณาการในโครงการ และกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการติดตามผลการดำเนินการ และนำผลการติดตามมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านวิชาการ มีการจัดทำหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ที่ส่งเสริมบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น ด้านงบประมาณ มีการดำเนินการตามแผนงบประมาณของสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีตรวจสอบ การนิเทศ กำกับ ติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อนำผลการดำเนินการมาพัฒนา และปรับปรุงการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ด้านบริหารงานทั่วไปและความสัมพันธ์กับชุมชน บริหารอาคารสถานที่และจัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล การนำหน่วยการเรียนรู้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และหน่วยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดหา ผลิตใช้ และเผยแพร่สื่อการเรียนรู้ เพื่อบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ รวมถึงใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ที่เสริมสร้างการพัฒนาคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้วิธีการวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย รายงานผลการประเมิน และนำมาปรับปรุง พัฒนา การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดแสดงเพื่อเผยแพร่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานของผู้เรียน ที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีแผนงาน โครงการ ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนอยู่อย่างพอเพียง เช่น กิจกรรมแนะแนวระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด หรือผู้บำเพ็ญประโยชน์ ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้มีการจัดตั้ง ชุมนุม ชมรม ที่มีการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น หลักคำสอนทางศาสนา ในการจัดกิจกรรมนักเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และกำกับ ติดตามผลการจัดกิจกรรมนักเรียน เพื่อนำผลการกำกับติดตามมาปรับปรุงพัฒนา มีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา และมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา พัฒนาสถานศึกษา ชุมชน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ติดตามผลการดำเนินการที่เกิดขึ้น เพื่อรายงานต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง และนำผลการติดตาม มาปรับปรุง พัฒนาต่อยอดสู่การลงมือปฏิบัติที่ยั่งยืนต่อไป สี่ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษานำนโยบายขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติ มีแผนงาน โครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ เห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมส่งเสริมการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติภารกิจหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่บุคลากรของสถานศึกษา นิเทศ กำกับติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน ส่งเสริม สนับสนุนให้มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีความเข้มแข็ง ต่อเนื่อง และยั่งยืน ห้า ผลที่ได้รับจากการพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือสถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้สถานศึกษาได้รับผลจากการพัฒนาสถานศึกษาดังนี้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สถานศึกษา พัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ และบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทุกระดับชั้น นำสู่ความสมดุล ด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษา จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เกื้อกูล ส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้ง แปด กลุ่มสาระ การเรียนรู้ และกิจกรรมสนองความสนใจ ความถนัด ความสามารถ และความต้องการของผู้เรียน ให้เต็มศักยภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมนำความรู้ และมีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ปกครอง ชุมชน มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง